เหตุที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินคดีแพ่งให้เนี่ยมีที่มาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพิจารณาชี้ขาดการยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดี พศ สองห้าหกหนึ่ง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดว่า ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่กับเอกชนในทางแพ่ง หรือกรณีที่หน่วยงานของรัฐจำเป็นต้องใช้สิทธิทางศาล ให้ส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดหรือพนักงานอัยการซึ่งมีหน้าที่และอำนาจดำเนินคดีเรื่องนั้นโดยตรงดำเนินการ เว้นแต่รัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่ดำเนินธุรกิจการค้าหรือบริการเป็นปกติธุระและมีข้อพิพาท
อันเกี่ยวกับธุรกิจหรือการค้าหรือบริการนั้นอาจดำเนินคดีได้เองโดยไม่ส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดหรือพนักงานอัยการดำเนินการให้ก็ได้ เช่นคดีเล็กๆน้อยๆค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์น้ำไม่ไหลไฟดับโทรศัพท์เสียอย่างนี้ไม่ต้องส่งเรื่องเข้ามานะคะส่งมาแต่คดีพิพาทที่มีทุนทรัพย์สูงๆ
กฎหมายที่กำหนดอำนาจหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของรัฐของพนักงานอัยการนั้นก็ได้แก่พระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สิบสี่ ซึ่งบัญญัติว่าพนักงานอัยการนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีแพ่งให้แก่ หนึ่ง รัฐบาลหน่วยงานของรัฐที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญราชการส่วนกลางหรือราชการส่วนภูมิภาค สอง หน่วยงานของรัฐหรือนิติบุคคลซึ่งไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแต่ได้มีพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งขึ้น สาม มีอำนาจแก้ต่าง ให้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ถูกฟ้องในเรื่องที่ได้กระทำไปตามหน้าที่และราษฎรที่ถูกฟ้องในเรื่องที่ได้กระทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งได้สั่งการโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเข้าร่วมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งกระทำการในหน้าที่ราชการ เรียกโดยย่อว่าหน่วยงานตัวความค่ะ สำหรับนิติบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐราษฎรที่พนักงานอัยการดำเนินการว่าต่างหรือแก้ต่างคดีแพ่งให้ได้นั้นสามารถแยกพิจารณาเป็นได้สองกรณีใหญ่ๆนะคะคือ หนึ่ง หน่วยงานที่พนักงานอัยการต้องดำเนินการว่าต่างแก้ต่างให้ สอง หน่วยงานที่พนักงานอัยการมีดุลพินิจในการดำเนินการว่าต่างแก้ต่าง หน่วยงานของรัฐตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม นั้นโดยมากเนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการดูง่ายๆก็คือ คณะรัฐมนตรีบุคคลในรัฐบาลรัฐสภาหรือศาลเป็นต้นรวมถึงส่วนราชการที่มีภารกิจด้านอำนวยความยุติธรรมเช่นสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและส่วนราชการที่จัดทำบริการสาธารณะด้านการปกครอง เช่นส่วนราชการในระดับกระทรวงทบวงกรมและราชการส่วนภูมิภาคก็คือระดับจังหวัดสำหรับหน่วยงานที่พนักงานอัยการมีดุลพินิจตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บ ห้า นั้นจะขอกล่าวในตอนต่อไปค่ะ